สวัสดีครับ นี่ก็คือวิดีโอ หาเงินผ่านเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ก็เป็นเว็บคลิกป้ายเงินหรือป้ายโฆษณานะครับผมก็ทำฟรีมานะครับผม นะ ก็เป็นเงินยูโรนะครับ ตัวนี้เว็บยูโรก็ ถอนขั้นต่ำเข้า PayPal ก็ 2 ยูโรขึ้นไปนะครับผม นี่ก็จะเป็นยอดเงินนะครับผมยูโรของผม ก็จะถึง1ดอลลาร์ก็จะถึง1ยูโรแล้วนะครับ อันนี้เป็นเว็บยูโรนะครับ ผมจะมาบอกวิธีการทำเงินนะครับผม ก็คลิกตัวนี้เราคลิก view ad นะครับผม นี่จะเป็น ผมคลิกไปหมดแล้วนะครับผมป้ายโฆษณาหรือป้ายเงินนะครับผม มันจะมีป้าย 0.02 ยูโรนะครับผม แล้วก็ 0.02 ยูโรนี่มี 2 ป้าย แล้วก็ 0.015 ยูโรมี 2 ป้าย 0.01 ยูโรมี 6 ป้าย มี 7 ป้ายนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็น 0.001 ยูโรทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนวิธีการคลิกเนี่ย พรุ่งนี้ผมจะมาคลิกให้ดูนะครับผมว่ามันคลิกยังไงนะครับ อันดับแรกก็ที่ผมบอกว่าเข้าไปตัวนี้นะผมจะมีวิวตัวนี้เรากดเข้าไป นะก็จะกดเข้าไปก็จะ มีลักษณะอย่างนี้ก็ผมคลิกไปแล้วนะครับผมก็ทำการ กดไปที่หน้าเมนูนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ใครที่สนใจอยากทำงานหารายได้เสริมก็สามารถทำได้ครับขอบคุณมากครับอ๋อที่ลืมไปนะครับ อย่าลืมครับสมัคร Gmail ก่อนนะครับ ท่านต้องสมัคร Gmail ก่อน แล้วนำ Gmail ไปสมัคร PayPal นะครับผมเมื่อสมัคร PayPal เสร็จค่อยมาสมัครลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็จะเจอนะครับผม นะ แล้วก็ ผมจะมาแนะนำวิธีการ สมัครกันเลยนะผมขอย้อนกลับไปที่ PayPal PayPal ก็เป็นธนาคารเก็บเงินถอนเงินจากเว็บไซต์นี่แหละเข้า PayPal ของเรา นะครับผมที่การสมัครนะครับผม อย่าล็อก นะครับผมสักครู่นะครับ